เออ อืม
คนเยอะมาก คือนางร้อนเราก็ร้อน ไป
ปัก GPS มาพุ่นเด้มันขึ้นอยู่เด้
ใช่ใช่
อืม
วันนี้ฉันจะไปสวนสัตว์ เปิดเขาเขียว ที่ตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองไม่เคยมาเว้ย
อืม เดี๋ยวสีท้ายรูปสีท้ายรูปแล้วอ่างมัน
แต่ว่าแม่ฉันบอกว่าฉันเคยมาแล้ว
กันมานี่อยู่ เอาเที่ยววันนี้ เออเอาเป็นเด็กขึ้นเขาเขียว
ไปซ้ายไปขวา คือแค่นี้จำทางไม่ได้เลยวะ
อ่า
ก็ไปทางนั้นนะ
เออ ก็ใช่ไงก็เข้าทางเดิม
เนี่ยมันไปนี่มันออก
เข้าทางเดิม
เออ
ถูกแล้วไปทางนี้ไงที่เรามา
อะไร
ตัวเบลอเลยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก คือข้ากำลังคิดว่าหรือว่านี่จะเป็นการประลองในอีกรูปแบบหนึ่ง โดยการเริ่มต้นด้วยความร้อน
เขาคงกันไม่ให้มันออกมาใช้น้ำในการไม่ให้กันไม่ให้ออกมาเนาะ
อืม ไม่มันว่ายน้ำเป็น
สงสารนะทำไมมันถึงแบบว่าให้พื้นที่น้อยจัง
เออมันน่ารักเลย อันนี้หนีคนเลย อันนี้ไหม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะโคกสามแข็ง
ใช่
เท่าไหร่ครับพี่30โอ้ผิดเลยขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ตรงนี้ครับ
โค้กใส่น้ำแข็ง กับการเดินทางที่ยาวไกลนะคะ เก๋ๆเลิศๆแม้ว่าเราจะรู้ว่าลิปติดฟันเราก็จะ ไม่เช็ด
ไม่ติด
ไม่รู้ออกยัง
เข้าโซนช้างแล้ว
ก่อนให้รุ่นน้องแม่นิดเดียวเองเนี่ย48อ่ะไปขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน อ้าว ไม่ขอบคุณแล้ว ขอบคุณก่อน อ้าวทำไมไม่ขอบคุณเลยเก่งมากตัวนี้เก่งอ่ะ เออเราต้องขอบคุณก่อนจันเพน
เอ้ย ชี้รับ เฮ้ย อากาศร้อนมาก เหงื่อเต็มเลย หมายถึงอีฟอร์ดอะ